เดี๋ยวคนสิลงพร้อมหัน
อ่ะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ตัวดิฉันอยู่ที่ธนาคารขยะนะคะ อ่า ออกมาจากธนาคารขยะแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ตรงดิ่งมาที่หมู่หกนะคะ บ้านนาเพียงนะคะ วันนี้เรามาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังให้พ่อแม่พี่น้องบ้านนาเพียงนะคะ หมู่ที่หกกันนะคะ ท่านเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ น้ำตรงนี้นะคะ ทางไปป่าช้านะคะ จะอยู่ถ้าท่านเข้ามานะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะถึงป่าช้านะคะ ข้างถนนคอสรนะคะ จะมีน้ำท่วมขังสูงมากนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีท่อระบายน้ำนะคะ ตัวดิฉันเองก็ได้ลงพื้นที่มาดูปัญหาให้แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยได้สั่งทีมงานกองช่างของเรานะคะ เรายกกันมาทั้งกองช่างเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ ภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ นี่ก็คือน้องนางของเรานะคะ ซึ่งมีผู้หญิงคนเดียวนะคะ อยู่ที่กองช่างนะคะ ก็ออกมาดูงานด้วยนะคะ นี่สวัสดีค่ะนะคะ ท่านสอบตรจนายิ้มแฉ่งเลยนะคะ วันนี้ได้มาแก้ไขปัญหาให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ นี่เป็นจุดที่หนึ่งของบ้านนาเพียงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่สองที่สามกันต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอลงตรงนี้ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินกันนะคะ ลงให้เสร็จตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยจะไปทานข้าวเที่ยงกันนะคะ นี่ก็คือนายช่างมังกรนะคะ เนี่ย นำทีมเลยนะคะ นี่ก็คือน้องเจมส์ของเรานะคะ นี่นะคะ ทีมขับเครื่อง
เอออันนั้นเอา
ยนต์จักรกลนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยลงท่อแล้วนะคะ เนี่ย
เวลาปอป่าออกมันมันสิบ่ออกครับมันขับ
นะคะ ท่านเห็นไหมคะ
มันมันสิ
นี่น้ำทีนี้ก็จะไหลลงระบายนะคะ สู่คลองธรรมชาตินะคะ ฝั่งขวามือตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ น้ำตรงนี้จะแห้งนะคะ เราจะใช้แมคโครเปิดทางน้ำนะคะ เดี๋ยวเราวางท่อกันก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ทุกท่านดูการทำงานของพวกเราค่ะ นะคะ นี่เราอยู่ที่บ้านนาเพียงวันนี้ วันนี้เป็นจุดที่สามใช่ไหมคะน้องนางวันนี้จุดที่สามแล้วใช่ไหมคะวันนี้ได้สามจุดแล้วนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ เราไปแก้ปัญหาอยู่ที่ตรงวัดยอดแก้วนะคะ ย้ายท่อกันนะคะ จุดที่สองบ้านม่วงเหล่าหลวงนะคะ ตรงนั้นนะคะ ตัวดิฉันเองไม่ได้เก็บภาพนะคะ อันนี้เรามาเก็บจุดที่สามนะคะ วันนี้ เรายังเหลืออีกสองจุดนะคะ ที่เราจะต้องแก้ไขในวันนี้นะคะ นี่ก็คือการทำงานของกองช่างของเรานะคะ เราไม่ได้ช้านะคะ เราเร่งให้ ทันเหตุการณ์นะคะ กับสถานการณ์น้ำนะคะท่วมขังนะคะ อ่ายุติพอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ